สวัสดีครับ
คุณแรมโบ้บอกสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ผักกาดหอมกับคุณแรมโบ้เดินทางมาที่เฮนซิลโฮมนะคะจ้าเดี๋ยวตามเราเข้าไปห้างซิตี้ครอสนะคะ เรา börja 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 i Citygross ก็คือเริ่มต้นจากห้างซิตี้ครอสนะคะ ตามคุณแรมโบ้ไปเลย ตอนนี้แกลากโคลยไปแล้วค่ะ ตามไปเลยค่ะ Rågfingrar อาหารเช้าจ้ะ แกหยิบ rågfingrar และแล้วก็หาเจอพี่น้องจ๋าผักกาดหอมหามานานแล้วแต่ไม่เจอนะ คุณแรมโบ้เดินมาเห็นค่ะ แกบอกว่าที่รักไปดูล็อกนั้น มันมีความรู้สึกว่าอะไรรอคุณอยู่ <laughs> กระทะจ้ะ กระทะนะคะ กระทะอ่าที่ใบใหญ่แล้วก็พื้นเขาสีขาว หอมรอมานานแล้วค่ะ แกบอกให้เป็นของขวัญคริสต์มาส <laughs> แม่ครัวใบละสี่ร้อยโคนค่ะ สี่สามสิบสองก็ประมาณประมาณพันสี่ร้อยบาทประมาณนั้น หยิบเอาสีเขียวเลยนะพี่น้อง เข้ากับบ้านเราเลยสีเขียว ลากไปแล้วครับกระทะ เทศกาลนี้เขาก็จะมีถั่วนะนี่ ถั่วคล้ายๆกับลูกกอ เล็งๆอูดหรือว่าชีสค่ะ ชีสหรือว่าอูดค่ะ หยิบหมูติดหนังค่ะ จะเอาไปทำหมูกรอบ Upp till dig älskling ตามใจคุณ เอาอันไหนก็ได้ โอ้ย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  ตอนนี้ออกจาก kassa หรือว่าออกจากแคชเชียร์ออกมาแล้วนะคะ มายืนอยู่ด้านนอกรอ จะซื้อ บิงโกลอตโต หวยนั่นแหละ เดี๋ยวเอาไปขูดในวันคริสต์มาสจะให้แม่ย่าด้วย นี่จ้า บิงโกลอตโต้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปขูด เขาเรียกว่าขูดหวยลอตโต้เนาะ เอาไปขูดในวันคริสต์มาส พร้อมกับครอบครัวทุกคนซื้อมานะคะ อันนี้ของผักกาดหอมของคุณแลมโบ้และของแม่ย่าจ้ะ ยามที่หนึ่งออกจากซิตี้คอร์สไปไหนกันดีตามไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า จ้าตอนนี้ออกจากห้างซิตี้คอร์สนะคะ เรากำลังเดินทางไปที่ ยูลา ห้างยูลาค่ะ ถึงแล้วจ้าห้างจูล่านะคะ อ่าห้างที่สองแล้วนะน้องวันเยอรมนีตามพี่ไอายเข้าห้างไปเลย โอ้โหต้อนรับกันแบบนี้เลยนะคะ ห้างจูล่าค่ะ ห้างนี้ก็จะเป็นเครื่องใช้ไม้สอยงานช่างงานฝีมือต่างๆนะคะ อืมเนี่ยค่ะ แกบอกหนึ่งร้อยโคนไม้เบียกฟืนเหมือนที่บ้านเรานะคะ ไม้เบียกค่ะ ถุงละหนึ่งร้อยโคนก็สามร้อยสี่สิบบาทนะคะ เนี่ยค่ะ มีไม่กี่ดุ้นหรอกค่ะ สามร้อยสี่สิบบาท มันเป็นฟืนสำหรับ ก่อไฟเตาผิงในบ้านนะคะ เหมาะสำหรับการโชว์อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ามีเพื่อนฝูงมา มีญาติ แขกมาเขาก็จะตั้งไว้โชว์ แล้วก็เผาอุ่นๆจ้ะ พวกนี้ก็จะเป็นชุดเดินป่า เลดหา หา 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 โอ้ย อืม แกหาหลอดไฟให้เพื่อที่จะเอาไว้ส่องทำคลิป เวลาห้องมืดๆหรือ เอ่อ เย็บผ้าหรือห้องครัวอย่างเงี้ยค่ะ หอมมีอันเดียวก็ย้ายไปย้ายมาจ้ะ กำลังหาดูอยู่ อืม แกบอกว่าสวย
Alla tomtefar.
อืม ตัวละสามร้อยโคน ราคานี้นะคะ คูณด้วยสามบาทสี่สิบสตางค์ค่ะ ไม่น้อยนะ ราคาแพงจ้ะ ริสคุกกะ หม้อหุงข้าวค่ะพี่น้อง อันละห้าร้อยโคน ห้าสามห้าประมาณ พันแปดร้อยบาท โดยประมาณนะ ชอบงานไม้งานไม้ไผ่พี่น้อง เห็นแล้วต้องแวะนะ ถูกๆก็ซื้อจ้ะ บางทีก็ อันนี้ก็แค่อันละสิบโคนนะ เพราะว่าสามอันเนี่ย สามสิบโคน สามสาม ค่ะ ตกอันละสิบโคนค่ะ มันมีเยอะแล้ว <laughs> เห็นแล้วก็อยากจะรูปจะคำ สิ สวย คุณแรมโบ้ไปอีกท่าน จะนี่นะคะ เครื่องอบเห็ดจ้ะ คุณแรมโบ้ซื้อไปให้นะ เรามีใหญ่ขนาดเนี้ยสองอันค่ะ แล้วก็มีรองมาสองอันนะ เรามีที่บ้านอยู่สี่อันจ้ะ อ่า คุณแรมโบ้พามาเออร์บีนะคะ ลากโครยใบที่สามพี่น้อง โครยก็คือตะกร้านะคะ ก็หาไปเพิ่มเติมนะคะ เครื่องประดับประดาต้นคริสต์มาสจ้ะ ซานต้า God Jul คือ Merry Christmas จ้ะ เห็นเครื่องครัวทีไรเป็นต้องแยกจากคุณแรมโบ้มาดูพี่น้องขอให้ได้ชมจ้ะ เขียงไม้อ่าบ้านเราก็มีเขียงหมูเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเนาะ โอ้ยเห็นแล้วใจขึ้นคิดถึงปลาเห็ดจ้ะพี่น้อง ซื้อไอ้ที่เล่น หิมะให้น้องโนราเขาจะไปเล่นหิมะกันต่างเมืองน้องออรอนมีแล้วจ้ะ Tack så mycket som du vill <laughs> ซื้อปลากระป๋อง ทูนซื้อซื้อปลาทูน่าในกระป๋องหรือว่าทูนฟิชให้ค่ะเอาไว้ทำน้ำยาขนมจีนแต่ก็เพิ่งทำไปแกจะดูว่าอันไหนมันหมดในบ้านจ้ะ ออกจากห้างเออร์บีแล้ว โอเค จ้าตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้างลีเดนค่ะคุณแลมโบ้กำลังเอาขวดแลกเงินอยู่ นำขวดเครื่องดื่มมาแลกเป็นบินเพื่อไปแลกซื้อ ของจ้า ขวดน้ำ
Fanta.
เครื่องดื่มก็เอเอ็นโครโนอะไรถู
Två kronor.
สองโคนนะคะแลกคืนเป็นเงินได้ ขวดละสองโคนขวดละ เออ เจ็ดบาท ขวดละหกบาทแปดสิบสตางค์ อ่า ต้นคริสต์มาสจ้ะ บินยาวๆเนี่ยดูเขาจัดแบบว่า เป็นกระเช้าคริสต์มาสนะพี่น้องอันนี้ก็คือหมากสนนะ ไอ้ต้นสนพลาสติกนะคะ แต่อันนี้นะคะเขาก็จะ กินถั่วอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็มีครีมหนีบนะคิดถึงลูกก่อบ้านเราเลยแต่ว่า ผักกาดหอมก็ไม่ค่อยซื้อนะเพราะว่าเราซื้อแบบเป็น แกะเปลือกสำเร็จแล้วที่บ้านมีเยอะจ้ะซื้อลูกแพรสีแดงค่ะ แครอนแครอน น่าอร่อย คุณเลโบบอกว่าซื้อมันฝรั่งหน่อยเพราะว่าที่บ้านเราขุดไม่ได้ดินแข็ง <laughs> กิโลละแปดโคนค่ะแปดสามยี่สี่ประมาณ ยี่สิบกว่าบาท
Det måste räcka till jag.
อืม แกหยิบหมูบด บลันเฟตหมูและเนื้อบดรวม อืมห้างไหนห้างไหนก็เต็มไปหมดค่ะในควิ้งกะทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้องควิ้งกะ แกหยิบ ปลา แซลมอนเนาะลักซ์ค่ะ เขียวๆนั่นคือกาแฟนะคะเราจะมีโปรโมชั่น billigt ก็คือลดราคาของห้างนี้นะจ๊ะ ที่เหมือนปลากระป๋องนั่นก็คือเอ่อ เขาจะเอาไปทำย้อนสอนนะคะ
Den såg jag ut.
ยายาเยตบอปลาดองปลาหมักปลาดองค่ะทำย้อนสอน อาหารในคริสต์มาสนี่แหละค่ะ อันนี้ไข่ปลาคาเวียร์ค่ะ ไข่ปลาคาเวียร์ <laughs> ซีนับ ปกติก็เข็นแล้วก็เดินคู่กันไปนะการทำคลิปให้พี่น้องชมก็ต้องเดินห่างแบบนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวจะเข้าใจว่าทำไม เดินตามหลังแล้วก็เก็บคลิปอย่างเดียวเราไม่ได้ถ่ายคลิปตลอดเวลาจ้ะการถ่ายคลิปของผักกาดหอมโทรศัพท์ไม่ได้เอาออกจากถุงนะ จะ เอ่อให้เหลือแค่หน้าหน้ากล้อง อ่าหน้ากล้องถ่ายรูปเล็กๆอะค่ะ เราไม่ได้เอาออกออกมาโชว์ถ่ายแบบ <laughs> อย่างที่พี่น้องเห็นนี่วิปครีมค่ะแกจะเอาไปทำย้อนสน การถ่ายคลิปเห็นว่าจอกว้างๆแบบนี้หอมไม่ได้เอาโทรศัพท์ออกจากในย่ามนะ มันจะเป็นย่ามเกาะอกแล้วก็โผล่ออกมาแต่แต่ตรงมุมของกล้องถ่ายรูปค่ะ ไม่ได้โทรละไม่ได้โชว์หลาเลยนะคะ แบบว่ากล้องซ่อนอะ <laughs> จากห้างลิเดนสองย่ามเลยห้างที่ห้าจ้าเป็นอินเตอร์มอสนะคะ ของคนอิสลามค่ะจะพี่น้องจะมาห้างอินเตอร์มอสเป็นห้างของอิสลาม จ้ะ แล้ว อดแวะแผนกไทยไม่ได้จ้ะ ก็อดซื้อไม่ได้เส้นแห้งขนมจีนจ้ะ เส้นจันทร์อีกแล้ว <laughs> กินเส้นค่ะอ่ะหอบก่อนนะคะ อย่าหนีไปไหน เจอของไทยอย่าหนี พามาห้ามหนี ก็มีพวกหน่อไม้พวกขนุนอย่างเงี้ยค่ะที่บ้านก็ยังขาดเอยยังที่บ้านยังมีอยู่นะคะขอให้ได้แวะเข้ามา ตอนนี้กำลังหากระเทียมเจียวแต่ไม่มีจ้ะร้านนี้ ก็เปลี่ยนสีโครยไปเรื่อยๆเปลี่ยนสีตะกร้าตามห้างนั้นๆหยิบไข่ค่ะ คริสต์มาส ก็ใช้ไข่ ไข่ต้มทาน กับอู้ต่างๆค่ะก็จะเน้นถั่วนะคะ เข้าห้องพืชผักผลไม้แล้วจะ ชอบมากจากห้างนี้แบบว่าพืชผักผลไม้สดแล้วก็เยอะแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะอินเตอร์มอส ที่บ้านก็ยังมีแต่เห็นแล้วใจขึ้นพี่น้องสกรวตหรือว่าซูกินี่นะคะ หยิบผักกาดขาวจ้ะ เนี่ยค่ะบวยเล้งใช่ไหม ผัดหวานๆกรอบๆค่ะกิโลละ ห้าสิบห้าโคนค่ะ คูณด้วยสามบาทสี่สิบสตางค์นะ คุณแรมโบ้ถามว่ามันผักอะไร <laughs> คนไทยเรียกป่วยเล้ง หยิบอีกแล้วจ้า คู่ครัวไทย สีเขียวสีแดง ลงตะกร้า คุณแรมโบ้บอกให้เลือกแตงกวาค่ะ แตงกวาพี่น้องกิโลละห้าสิบโคนค่ะ เขาจะมีจุก ส้มค่ะ จะซื้อ sötpotatis มันมันเทศนะคะ กิโลละยี่สิบโคนค่ะ กิโลละหกสิบแปดบาท เอาเยอะหน่อยนะ รู้สึกคิดถึงเป็นมันไข่นะพี่น้อง มันไข่มันไข่ เดินออกมาจากซูเปอร์ละ มาอยู่ไอ้ด้านนอก <laughs> ถามคุณแรมโบ้ว่าเมื่อกี้คุณเห็นมะละกอดิบไหม ไม่เห็นเนาะ โวลุลาเด็ก แป้งห่อปอเปี๊ยะค่ะ
Jag hade bara sådana bönor, men det är bara lite för det bönor.
อืมแกหาถั่วฝักยาวแช่แข็งให้ผักกาดหอม เดินเข้าแคชเชียร์ ออกจากห้างที่ห้า มีความรู้สึกว่าอากาศมืดๆนะพี่น้อง ไปต่อหรือพอซัมนี้น้องวันเยอรมนี <laughs> ตอนนี้ฉันอุ้มไข่อยู่ค่ะ นี่โอ้โห เตรียมย่าม พี่น้องยังมีย่ามว่างอีกค่ะ <laughs> อาป๊าป๊าเอ็ก
Ja, tack så mycket.
วอสกูด <laughs> มีมีความสุข บอกอาที่รักไข่แกบอก tack så mycket ขอบคุณค่ะ ยังมีย่ามว่างตามไปห้างที่หกกันจ้าพี่น้องจ้าอ่านี่นะคะเราออกจากห้างอินเตอร์มอลห้างที่หกนะคะ เป็นอ่าบินทีมานะคะ คุณแรมโบ้บอกว่าคิดถึงไส้กรอก แล้วก็จะดูไฟอ่าให้ผักกาดหอมจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องต้อนรับกันแบบนี้เลยเหมือนบ้านเลยค่ะ บินทีมมานะคะ คุณแรมโบ้เดินไปแล้วดูให้หลานอีกแล้วไอ้ไอ้ที่เล่นเล่นเล่นหิมะนะคะ แบบสไลเดอร์เนาะหอมก็เรียกไม่เป็น ดูเครื่องวาดเครื่องเขียนให้หลานค่ะ แล้วก็ลูกสาวก็ใช้ด้วยค่ะ เขาเป็นศิลปะเนาะโอ้ยโอ้ยหล่น เขาชอบวาดชอบ เขียนรูปอะไรเงี้ย อืม ดูค่ะ ห้างร้านใหญ่โตสะอาดสะอ้าน ผู้คนเงียบ <laughs> คนน้อยกว่าของค่ะ อืม ไม้ขีดนะคะ เทนสติ๊ก จ้า แกบอกที่เมืองไทยมีไหม Så många det kommer från Thailand เกทับเลยบอกเนี่ยแหละของมาจากเมืองไทย <laughs> ไหน
Ja, nej.
ไหน skoja
Ja, Sweden.
ล้อเล่นจ้า อาหารนกนะคะ ปีนี้เราซื้อไปหนึ่งถังแล้วค่ะ มีทุกสิ่งทุกอย่างไปสมดพี่น้อง ชื่นตาชื่นใจจ้ะ ตามอ้ายไปตามอ้ายไป โอ้สวยจ้ะ ชอบสีทหาร สวย ถ้าบอกนี่แกซื้อเลยแต่เราก็ใช้อยู่แล้วเนาะที่เก็บเห็ดอะ <laughs> เขาจัดประดับประดาสวยมากค่ะ เนี่ย เขาขายโค้ก็คือเป็นไส้กรอกเนาะเป็นรูปอะไรก็เป็นรูปไส้กรอกจ้ะ กางเกงในก็ไส้กรอก ถุงเท้าก็เป็นรูปไส้กรอก หมวกยังเป็นไส้กรอกเลยค่ะ เมื่อสา ก็คือหมวกอุ่นเนาะ เป็นรูปไส้กรอกทั้งหมดแม้แต่เสื้อ ฮัทค่ะฮัทก็คือหมวก เสื้อยืดก็ยังเป็นไส้กรอกค่ะ ร่มค่ะร่มก็ยังเป็นไส้กรอกฮะ
Ficklampa till min älskling.
เขาบอกว่าซื้อไฟแสงสว่างให้ภรรยาที่ให้ที่รักของผม คอมแกบอกปะนี่ก็เป็นพวกชุดพรางชุดเดินป่า ต่างๆจ้ะเยอะมากยะฮะ ฟีน คุณเรมโบบอกว่าสวยมาก ซันต้า ต้นคริสต์มาสเขาก็จะจัดประมาณเนี้ยพี่น้อง แต่ว่าแต่ว่าเราก็จะจัดเยอะหน่อย ตอนนี้ยังไม่ได้ไปตัดนะเพราะว่าเราจะใช้ต้นสดจ้ะ เราจะใช้ต้นสด ก็รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปตัด Tack så mycket ออกจากห้องน้ำมายืนถือไส้กรอกรอพี่น้องโอ้ย Tack så mycket älskling ว้าวว้าวว้าว
Vad ska jag väl?
ไส้กรอกค่ะไส้กรอก ทานไปด้วย ไส้กรอก โอ้ยฝนตกจ้าพี่น้องจ้า ออกจากห้างที่หกหรือเปล่า จำไม่ได้แล้ว <laughs> น้องวันเยอรมนีบอกหน่อยห้างที่หกเนาะ ยังไม่ได้ทานไส้กรอกเลยฝนตกค่ะอากาศก็มืดแล้วนี่ก็คือในช่วงฤดูหนาวจะมืดเร็วนะคะ นั่งทานไส้กรอกกันในรถแป๊บหนึ่งจ้ะ
Skål.
สกูล <laughs> ตอนนี้กำลังจะเข้าห้างวิลลิตจ้า
Vadå?
เครื่องดื่ม เครื่องดื่มชูกำลังไนท์ทักแอนเซกี หอมทาน ข้าวเหนียว กับ แจ่วค่ะก็เลย
Ah.
ทานไส้กรอกไปครึ่งหนึ่งให้คุณแรมโบ้อันครึ่งจ้ะ ถือย่ามแล้ว ตามไปตามไป เข้าห้างวิลลิตกันจ้าตามคุณแรมโบ้ไปจ้า
Hej då.
<laughs> ให้ดูแกบอกบ๊ายบาย <laughs> เข้าห้างวิลลิตจ้าเป็นห้างที่หกหรือใช่ไหม <laughs> ห้างที่หกจ้ากำลังจะเลือกส้มค่ะกิโลละสามสิบโคนนะคะ ประมาณกิโลละร้อยกว่าบาท เครมมันทีน ก็ต้องเลือกหน่อยเนาะ พลิกดูเฉยๆนะไม่ได้บีบของเขาค่ะ บีบเดี๋ยวก็จะช้ำไปใหญ่ พลิกดูว่าเขาไม่นี่เนี่ยก็จะมีแบบนี้นะ ต้องเลือกเอาค่ะ คุณแรมโบ้หยิบเชิดบุหลานะคะเชิดบุหลาก็คือ ลูกชิ้นฝรั่งนั่นแหละ
Det var sådana va?
ยอทักและแล้วแกก็หาเจอค่ะถั่วฝักยาวแช่แข็งค่ะ เอาไปผัด ก็ได้นะ
Helt bra så färgerna.
เอาไปผัด ก็ได้เอาไปตำก็ได้จ้ะ แกแอบหยิบกาแฟอีกแล้วจ้ะ ตรงไหนถูกแกก็หยิบค่ะ แกดูปลาหมักปลาดองอีกแล้วแกบอกเลือกไม่ถูกเลยมันมีเยอะไป
Och ah.
มันมีหลายรสจ้ะพี่น้อง มันมีหลายรสชาติฮะ อ๋อแกบอกว่านี่แผนกไทยมาอีกแล้วแผนกไทยขอให้ได้อ่านจ้ะ ซอสปรุงผัดไทยของเรามีสองขวดที่บ้านจ้ะ เข้ามาหน่อยเพราะว่าคุณแลมโบ้ชี้ น้ำปลากะทิอะไรมีหมดเลยค่ะตอนนี้ถ้า มองเห็นกระเทียมเจียวก็จะเอาค่ะ พริกแกงก็มีแล้วที่บ้านมีหลายทั้งไทยทั้งใต้จ้ะได้นะโอเค tack så mycket แอปติกาก็คือน้ำส้มสายชูนะคะ หอมซื้อหมูไปแล้วก็จะเอาไปทำ หมูกรอบค่ะ แผนกถั่วต่างๆจ้ะ
Uh, svarta bönor.
อืมหาซื้อนี่ได้ถั่วดำจ้ะสวัสตาเบอร์โนก็คือถั่วดำ เอาไปไว้
Va?
ต้มก็ได้ เอาไว้ใส่ข้าวต้มก็ได้จ้ะ
Jag måste
อย่าอย่าอย่า
vara fina.
อ๋อโอเค ดูแกมีความสุขแกจ้ะพี่น้องเห็นว่า เห็นว่าพากันเดินหลายๆห้างนี่ก็คือห้างเขาอยู่ติดๆกันนะพี่น้องทานไส้กรอกยังไม่ทันหมดค่ะอยู่ติดๆกันเขาจะมีแผนกติดๆกันเพราะว่าเมืองเล็กๆเอง
Det var väldigt
แต่มีห้างเยอะอันนี้แกเอาบัตรมาคืนผักกาดหอมก็คือเราใช้บัตร ซื้อ ของราคาถูกค่ะกาแฟจ้ะ คือคนหนึ่งจะซื้อได้จำกัดจำนวนจำ
<laughs> Jobbigt tycker jag.
จบที่ห้างห้างที่หกค่ะ ห้างที่หกค่ะ มืดค่ำแล้วพี่น้อง เดี๋ยวคงต้องกลับบ้านกันแล้วจ้ะเมื่อกี้นี้ผักกาดหอมซื้อทรีตนะคะ ก็คล้ายๆกับหวยลอตโต้เดี๋ยวเราไปขูดกันที่บ้านนะ ไม่มีที่วางค่ะ เมื่อกี้แกเปิดประตูท้ายรถ ไม่มีที่วางต้องวางด้านในจ้ะ ค่ะ ก็ปิดลงที่ห้างวิลลิตนะคะ เป็นหกห้างหรือว่าหกซูเปอร์นั่นแหละพี่น้องจ้ะจับจ่ายใช้สอย อืม เดินทางกลับบ้านกันจ้า Hur många affärer idag กี่ร้านค้าคะ Älskling, hur många affärer idag?
Citygross,
City Cross
Jula, Jula,
Jula
Ö B
ÖB
och sen Intermat,
Intermat
Lidl,
Lidl
Biltema,
Biltema och
Willys.
Willys. Många olika affärer.
Jula,
อืม แกยังจำไม่ได้ว่ากี่ กี่ห้างร้าน
Citygross, Ö B.
<laughs> นับใหญ่พี่น้อง อู้
Ja, ja. Jättemånga.
Jättemånga แกบอกว่าหลายร้านค้าเลยจ้าพี่น้องจ้าตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะคะ มาดูกัน พากันขนของมากองไว้ขนาดนี้ค่ะ วันนี้ไม่ได้อธิบายให้อย่างชัดเจนเนาะให้มาดูว่ากี่ถุงค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด <laughs> หอมก็จะไม่อธิบายละเอียดนะคะ เพราะว่าบางชิ้นบางอย่างก็คือเราเอาไว้เซอร์ไพรส์เพราะว่ามันจะเป็นของที่ห่อของขวัญด้วยหอมไม่ได้ถ่ายทั้งหมดนะ ไม่ได้ถ่ายคลิปทั้งหมดค่ะ ก็ยังมีแอบซ่อนๆไว้ เพราะว่าเราจะเอาไว้แจกแจกในวันคริสต์มาสนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ครอบครัวจะมารวมตัวกันค่ะอันนี้หอมขูดเลขไม่เข้านะคะ ถ้าเลขเข้ามาสามตัวเหมือนเหมือนกันเราถึงจะได้จะได้ตังค์ตามนี้นะคะ ก็รอลุ้นใบใหญ่ค่ะ ใบใหญ่ก็คือลอตโต้นะคะ อันนี้ก็เป็นใบเล็กๆจ้ะ ของแม่ครัวชิ้นนี้ก็ถูกใจมากค่ะนี่กระทะใบใหญ่แล้วก็สีเขียวนะ ถูกใจมากค่ะ ยังมีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้เปิดนะ ไม่ได้เปิดเผย เพราะว่าเราจะเป็นของฝาก ของขวัญห่อของขวัญในวันคริสต์มาสนะคะ แม่ครัวก็ได้หลายชิ้นอยู่นะ แต่ว่ามีเซอร์ไพรส์ในวันคริสต์มาสค่ะ <laughs> จะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ Good Jul och Good Nytt År หรือว่าสุขสันต์ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนาะ แล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะคะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ